สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวบ้านกันนะครับ ข้างนอกก็จะเป็นระเบียง ระเบียงนะครับผม
เราเปิดฝากระโปรงให้ฉันเจ๊เมื่อคืนฉันไม่ค่อยงับลงมาแล้วเปิดเมื่อคืนเลย
ระเบียงค่อยๆนั่ง อันนี้ก็คือเป็น นี่นะครับ ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน นี่ครับ นี่คือบ้านผม เรามารีวิวบ้านนะ อืม คนนี้คือห้องน้ำห้องห้องนอน แบบนี้นะครับ ห้องนอน
โอ้ยลมแรงลมก็เปิดประตูไงเลยมันไม่ค่อยเอาวางไว้
ครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ